สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนประกาศกลับไทยแล้ว เป็นของขวัญให้คนไทย ทักษิณประกาศจะกลับไทยปี หกห้า วันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกห้า นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวในรายการ แคร์ทอล์ค แคร์ขับเฮาส์ ตอน ถอดบทเรียนสึนามิ เพื่อกู้วิกฤตโควิด ประเทศจะรอด ผู้นำต้องฉลาดจริงไหม เมื่อถูกขอให้ให้กำลังใจคนไทยในปี สองห้าหกห้า โดยนายทักษิณกล่าวว่า ขอให้คนไทยให้ความอดทนที่ผ่านมาในหนึ่งปี มันเป็นจุดเข้มแข็งให้ท่านต่อไปอีกนิดหนึ่ง อีกครึ่งปี อึดใจอีกครึ่งปี เอาความเข้มแข็งตรงนั้นมา แล้วผมว่าครึ่งปีหลังท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้ว่า หลังปีหลังถ้าเศรษฐกิจฟื้น ท่านจะได้มีโอกาสที่จะได้ประโยชน์จากการฟื้นของเศรษฐกิจ แล้วก็อยากอวยพรอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นการอวยพร หรือว่าอาจจะเป็นการอะไร คนไม่ชอบหน้าผมหรือเปล่า ผมจะอวยพรว่า ขอให้ผมได้กลับบ้าน เพื่อเอาไปใช้งาน เอาไปใช้งานนะ ผมเนี่ยกลับบ้าน ผมต้องการอะไรรู้ไหม หนึ่ง เลี้ยงหลานเนี่ย มีเวลาเหลือ เลี้ยงหลานไม่ได้เลี้ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีพี่เลี้ยง เลี้ยงเพื่อใกล้ชิด เพื่อหาความสุข สอง ก็คือใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากให้ผมคิด ให้ผมช่วยคิด ช่วยวิเคราะห์ ช่วยแก้ปัญหาให้ พร้อม ไม่คิดตังค์ สาม จะรับจ้างบรรยาย ใครจะเชิญไปบรรยายที่ไหนก็ไป ให้โอเลี้ยงแก้วก็พอแล้ว สี่ ผมจะชวนบรรดาเศรษฐีในเมืองไทยทั้งหลายมาลงขัน ช่วยส่งเสริม สตาร์ทอัพ เพราะว่าเศรษฐีแต่ละคนมีธุรกิจของตัวเอง พวกสตาร์ทอัพก็กลัวถูกกลืน ไม่กล้าเข้าไปใช้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมา เศรษฐีทั้งหลายเอาตังมาลงขันกับผม ผมจะลงด้วย แล้วเราก็มาส่งเสริมสตาร์ทอัพให้คนรุ่นใหม่ แล้วถ้ามาเสนอไอเดีย ไม่ได้เรื่อง ผมก็จะบอกว่าไม่ได้เรื่องอย่างไร จะช่วยสอนไปทำมาใหม่ ทำดีเมื่อไหร่ มาเอาตังค์ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะทำ นายทักษิณกล่าวด้วยว่า นอกจากนั้นจะทำแอปช่วยชาวบ้าน มาส ระหว่างหาคนงานกับรับสมัครงาน ทำแอปให้พวกแท็กซี่จะได้แข่งขันได้ แล้วก็ทำแอปช่วยเรื่องโฮมสเตย์ให้ชาวบ้าน มีโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้พัก เล่นๆ สนุกๆ เพื่อช่วยให้คนจนมีที่เกาะทำมาหากิน มีแพลตฟอร์มให้ยืน ไม่ใช่ต่างประเทศมาเสียบเราอย่างเดียวไม่เอา นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะทำประโยชน์ อะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมปวารณาตลอด เรื่องของพุทธศาสนา ผมอยากเห็นพุทธศาสนาของเราเข้มแข็ง วันนี้ค่อนข้างจะเป๋ เพราะฉะนั้นผมก็อยากช่วย เรื่องของแนวคิดทำให้พุทธศาสนาเข้มแข็ง เป็นหน้าที่ของคนแก่คนหนึ่ง ก็หวังว่า และไม่ต้องห่วงครับ ใครที่ด่าผมไว้เยอะแยะ ไม่ต้องกลัวหรอก ผมไม่ทำอะไรหรอก ผมก็ไม่ด่ากลับหรอก ถ้าผมด่า ผมด่าตอนนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น ผมก็จะกลับไปอย่างสันติ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นสันติก็ยังไงอยู่ เป็นโทนี่ไปแล้ว จะเป็นสันติก็ไม่ใช่ แต่ว่าให้รู้ว่าผมกลับไปไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่ แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทย ถ้าผมจะต้องเดินชนกับผู้นำประเทศไหน เพื่อเจรจากันทางลับ ยินดีหมด ถ้าผมกลับไปแล้วผมสามารถทำอะไรได้เยอะ เพราะว่าผู้นำทั้งหลาย บางคนเป็นรัฐมนตรี เด็กๆอยู่เลย ตอนผมเป็นนายก วันนี้เป็นประธานาธิบดีแล้ว เราก็ให้เกียรติเขา แต่เขาก็ต้องให้เกียรติเรากลับ เราก็คุยได้หมด ผมมีน้ำยานะ ผมสั่งกินขนมจีนน้ำยาบ่อย เลยน้ำยาเยอะ แล้วก็สั่งกินสับปะรด ยังพอมีสับปะรดบ้าง ไม่ต้องห่วงทั้งสับปะรดทั้งน้ำยา พร้อมเอาไว้ช่วยได้ เอาไปช่วยประเทศไทยได้ หวังว่าปี หกห้า ผมจะเป็นของขวัญให้คนไทย ไปทำงานรับใช้คนไทย และประเทศไทย แล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ ผมจะกระซิบน้องอิง อุ๋งอิง แพทองธารชินวัตร คนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว คนอื่นไม่บอกไม่ได้ มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ ไม่เป็นภาระคนไทยแน่นอน ทั้งนี้เมื่อผู้ร่วมรายการพูดขึ้นว่า พรุ่งนี้มีคนไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรมวกลาโหม แน่นอนว่าจะให้กลับหรือไม่ นายทักษิณบอกว่า ผมกลับไป ผมก็ไปเป็นเพื่อนตีกอล์ฟคุณประยุทธ์ได้ แต่ว่าผมไม่เก่งเท่าคุณประยุทธ์นะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ